เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นหนึ่งเกมที่ได้ลุ้นระทึกตั้งแต่ต้นเกมนะครับหลังจากทีมชาติไทยเนี่ยขึ้นนำซาอุดิอาระเบียไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากศิวกรพลสารครับซึ่งโอ้โหเรียกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยโอ้โหได้ใจน่าดูครับเพราะว่าเด็กไทยของเราครับสามารถที่จะปลดล็อกความรู้สึกนะครับหลังจากกดดันเกมนัดแรกมาแต่ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ไทยได้ประตูออกนำอย่างสวยงามเนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าไทยเรานะครับกลายเป็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปทันทีครับคือเรื่องของฝีเท้านะครับทักษะเนี่ยพอจะเบียดพอจะสู้กับนักเตะซาอุดิอาระเบียในระดับเยาวชนได้แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือเรื่องของสภาพร่างกายครับคือสภาพร่างกายไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าหมดเฉยครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเกมครับแล้วก็กลายเป็นว่าซาอุดิอาระเบียครับก็อาศัยจังหวะนั้นนะครับในการพลิกนะครับแล้วก็แซงทีมชาติไทยไปได้สำเร็จนะครับรวมไปถึงกลยุทธ์ที่น่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมบอกได้เลยว่า บอลไทยนะครับโดยเฉพาะ ยูสิบเจ็ด ปีเนี่ยยังห่างมากๆนะครับกับการไปชิงแชมป์โลกคือถ้าปรับในเรื่องของการความสภาพความฟิตนะครับหรือสภาพกล้ามเนื้อไม่ได้เนี่ยโหโอกาสเบียดยากจริงเพราะว่าเห็นชัดเลยว่าเกมกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีหลายอย่างที่น่าสนใจเด็กซาอุเนี่ยไม่มีหมดเลยครับวิ่งชนวิ่งเบียดเล่นตามเกมได้อย่างชัดเจนครับขณะที่เด็กไทยเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของ mindset เยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเกมนะครับเรียกว่า drop ไปเยอะครับแล้วก็ยังดีไม่พอที่จะเข้ารอบนั่นเองก็ควงจีนตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูบทสรุปมาดูภาพรวมกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับโดยเกมนัดนี้ครับทางด้านของทีม ยูสิบเจ็ด ปีทีมชาติไทยจัดผู้เล่นเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวครับผู้รักษาประตูเป็นภูมิรพีสิริบุญญากุลครับผู้เล่นเนี่ยก็มีวัฒนยูในรัศมีสุภวิทย์ผสมดนุพลบุภาครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมมีณัฐกิจโพสีจอมพลหอมบุญมาและซินวาแม็กเซตนะครับเกมนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับยังมีชินพลบุญมาก พานุพงษ์วันอ่อนศิวกรพลสันและธัญวิสิตตามันนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับพลิกความคาดหมายเลยหลายฝ่ายอาจจะมองว่าโหทีมชาติไทยดูจะเป็นรองถ้าอ้างอิงจากผลการแข่งขันเกมที่เราแพ้อุซเบย์มาเนี่ยโอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์ยับว่าโดนยิงเยอะจังอะไรทำนองเนี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าได้ดูรายละเอียดเกมเนี่ยเรามีจุดเปลี่ยนหลายเรื่องมากๆเลยทีเดียวแต่เกมนี้ครับเด็กไทยสู้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็มาเซอร์ไพรส์แบบสุดๆไปในทันทีครับ นาที สิบเจ็ด ครับจากจังหวะที่ทีมชาติไทยครับไปเก็บตกบอลจังหวะสำคัญครับเปิด ไปไกลๆครับแล้วก็เป็นทางณัฐกิจโพสีครับ เก็บตกบอลได้จังหวะนี้ครับก่อนเลี้ยงจี้เข้าใส่ในรับของซาอุดิอาระเบียเปิดไปตรงกลางแล้วเป็นศิวกรพลสันครับซัดประตูนี้เข้าไปอย่างสวยงามครับ เรียกได้ว่าเป็นการขึ้นนำชนิดเซอร์ไพรส์แบบสุดๆไปในทันทีครับเพราะว่าเป็นการโจมตีใส่ซาอุดิอาระเบียแล้วได้ประตูครับเหลือจะเชื่อแบบสุดๆครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยถือได้ว่าทีมชาติไทยของเราครับฉกฉวยโอกาสสำคัญได้อย่างน่าสนใจมากๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการปลดปล่อยอารมณ์นะครับหลังจากเกมแรกเนี่ยโอ้โหเจอกับของแข็งอย่างอุซเบกิสถานแล้วต้องบอกว่าเป็นรองเยอะครับดูอีกครั้งครับ เปิดมายาวๆเนี่ยนะครับณัฐกิจโพสีไปเก็บบอลไม่ล้ำนะครับแล้วตัดสินใจเลี้ยงจี้ใส่แนวรับก่อนปาดเข้าไปตรงกลางครับบอลเข้าทางปืนพอดีครับศิวกรพลสันชาร์จไปแบบงามๆครับเป็นการปลดล็อกทุกอย่างจริงครับความรู้สึกกดดันก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยก็คาดการณ์ว่าหูเราอาจจะเป็นรองซาอุเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยเกมไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็สู้ได้สนุกก่อนที่จะมาได้ประตูออกนำ หนึ่งศูนย์ อย่างยอดเยี่ยมและสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็มีโอกาสนะครับเลี้ยงลากลุยโดยณัฐกิจโพสีนะครับมีโอกาสยิงจากทางด้านของซินวาแม็กเซสด้วยนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าซาอุเล่นในบ้านนะครับแล้วก็พวกเขาก็ไม่อยากที่จะแบบขายหน้าแพ้คาบ้านอะไรทำนองนี้นะครับเกมนัดนี้นะครับทางด้านของซาอุดิอาระเบียครับมีทีเด็ดสำคัญเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเพราะว่าจังหวะที่พวกเขาเนี่ยเลี้ยงตัดแล้วก็ยิงเข้าประตูไปครับโดยทางด้านของซาบี้อับดุลดาฮาวครับนี่เป็นตัวทีเด็ดสำคัญของซาอุดิอาระเบียครับ คือเกมก่อนหน้านี้นะครับซาอุเป็นรองไทยเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ว่า พอไทยเราผ่อนเกมครับมันกลายเป็นว่าจังหวะต่างๆเนี่ยนะครับไปเข้าทางซาอุและจังหวะนี้ผมเสียดายนิดนึงนะคือ น่าจะเป็นครั้งเดียวในครึ่งแรกด้วยนะครับที่ซาอุดิอาระเบียมีโอกาสจะเอาบอล เข้าไปทำนะครับแล้วเข้ากรอบนะครับเข้ากรอบครั้งแรกได้เลยครับคือความผิดพลาดเกิดจากแนวรับแล้วก่อนครับประกบห่างไปหน่อยแล้วความสามารถเฉพาะตัวเขาดีมากครับพอเขามีพื้นที่เขากล้าเลี้ยงกล้ายิงครับแล้วบอลมันแบบโอ้โห เรียกว่าผ่านวางขานะครับของภูลระพีเข้าไปเลยนะครับบอกได้คำเดียวนะว่าหลังจากที่ ไทยโดนตีเสมอเนี่ยเกมของเราก็ drop ไปเยอะนะครับก็คือไปเน้นตั้งสมาธินะครับเน้นให้เสียยากมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ต้องยอมรับว่าซาอุก็เร่งเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่ไทยเรานะครับเรียกได้ว่าสู้แบบสุดๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับแบบพยายามไปอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับโดยในครึ่งแรกช่วงท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองพอสมควรในแง่ของการครอบครองเกมนะครับแต่ว่าเด็กไทยของเราครับกัดฟันสู้นะครับแล้วก็ ยันเสมอในครึ่งเวลาแรกได้สำเร็จบอกตามตรงนะครับโอ้โหพอดูครึ่งแรกแล้วเนี่ยมันคือเกม ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆ เพราะว่าซาอุเองก็มีดีนะครับที่จะสู้นะครับในฐานะเจ้าภาพด้วยนะครับส่วนไทยเราเนี่ยผมห่วงเรื่องเดียวนะครับเรื่องของสภาพร่างกายเพราะว่าโอ้โหเจอบทเจอบี้หนักๆเนี่ยนะครับวิ่งช่วงต้นเกมได้แต่ช่วงปลายๆก็เห็นภาพเห็นผลเหมือนกันนะครับเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเกมเกมนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะว่าในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหออกสตาร์ทมาซาอุมาโคตรดี บุกเป็นพายุจริงๆครับคุณผู้ชมมาแรงมาแบบไม่หยุดเลยนะครับมีโอกาสนะทั้งเรื่องของการมงแล้วก็ไปโดนตัวนักเตะของเรานะไม่ได้ประตูนะครับมีจังหวะหลุดเดียวๆอีกนะครับแล้วก็ยิงไปชนเสาอีกโอ้โหหัวใจจะวายนะครับช่วงเวลานาทีหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยเป็นช่วงที่โคตรระทึกมากๆเลยทีเดียวว่าไทยเราเนี่ยก็ตอบโต้ค่อนข้างลำบากนะครับเขาก็มาอุดเราได้ดีเหมือนกันนะครับเราเองเนี่ยก็พยายามเบียดพยายามสู้แบบสุดๆไปในทันทีนะครับซึ่งเกมนี้นะครับ มีโอกาสจะได้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับกลายเป็นซาอุดิอาระเบียครับหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์จากซูจานี่นะครับยิงเข้าประตูไปครับ บอกได้เลยครับว่า นักเตะไทยหมดแรงครับหลังจากไล่บี้ผู้เล่นของซาอุดิอาระเบียมานะครับก็เหลือจะเชื่อนะครับอันนี้อันนี้มองจากสายตาจริงๆคือ หมดครับหมดเพราะว่า ดูจาก สภาพร่างกายของผู้เล่นซาอุดิอาระเบียหลายคนยังไปกับบอลได้สบายจังหวะการเบียดอะไรต่างๆไปได้สบายแต่หลังจากนั้นเนี่ยเด็กไทยของเราเนี่ยนะครับสภาพไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเจอบุกยับนะครับแล้วก็มาโดนล่อเป้าจนได้ สองหนึ่ง อ่ะไม่พอครับมาได้ สามหนึ่ง นะครับซาอุดิอาระเบียครับ อีกสองนาทีถัดมา จากทางบานาวีนะครับหลุดเข้าไปยิงประตูพูดได้เลยครับว่าเกมนี้นะครับเราเนี่ยนะครับ สู้กับซาอุได้เพียงแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ พอหลังจากเล่นไปสักระยะหนึ่งก็กลายเป็นว่าซาอุดิอาระเบียครับมีความห่างกับไทยเยอะพอสมควรนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องของกายภาพเป็นรองมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนะครับบวกกับทัศนคติของนักเตะในชุดนี้ด้วยนะครับ เหมือนกับว่านะไม่ได้วิ่งตามระบบนะครับที่เคยเล่นคือเราเห็นในระดับอาเซียนหรือว่าชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยก็จะอีกอารมณ์หนึ่งเนาะแต่พอมาเล่นในระดับนี้ก็ต้องยอมรับว่าแบท่าจริงๆครับไม่ไหวครับไม่สามารถต่อกรกับซาอุดิอาระเบียได้ครับแล้วก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับส่งผลให้ไทยครับตกรอบครับอดไปชิงแชมป์โลกนะครับตามความคาดหวังที่คาดเอาไว้นะครับก็จูงมือจีนที่ก็ตกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับหลังแพ้ซาอุและนัดล่าสุดก็แพ้กับอุซเบกิสถานก็ไทยเรานะครับก็คงต้องมาหนีบ๊วยนะครับกับจีนในนัดสุดท้ายว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งเกมนี้นะผมจะบอกไงอะมันห่างจริงนะครับมันเรื่องของทักษะความสามารถได้แต่ว่าเรื่องของพละกำลังและก็ mindset ในการเล่นนะครับกลยุทธ์ด้วยอะไรต่างๆด้วยผมผมมองจุดหนึ่งที่อาจจะเสียดายนะแต่ไม่รู้ว่าใครเห็นหรือเปล่าผมว่าการเปลี่ยนซินวาแม็กเซสออกเนี่ยมันส่งผลพอสมควรเพราะตอนแรกมันดูเหมือนจะขู่เขาได้นะครับซินวาแม็กเซสเนี่ยอยู่แดนหน้ายังพอเก็บบอลยังขู่ได้แต่พอเปลี่ยนออกไปเนี่ยซาอุบุกยับเลยครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นประเด็นนี้หรือเปล่านะครับแม้ว่าหลายคนบอกโหซินวาแม็กเซสเล่นไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าอยู่แดนหน้าเนี่ยยังพอมีโอกาสนะก็ยังเสียดายจังหวะของชัยวัฒน์เงินมาที่ลงมาแทนด้วยนะครับยิงแล้วไปชนคานด้วยนั่นเองนะครับสรุปก็ไปไม่ได้ตามฝันที่วางไว้นะครับใครดูเกมนี้อยู่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ